ผกามาศ โอภาสวงศ์อภิรดี รหัสนักศึกษา 62100175
Sec 1
Warehouse Management System อะหรือ WMS ที่เราเรียกย่อๆกันอะมันจะเป็นระบบการจัดการคลังสินค้า หรือเป็นซอฟต์แวร์โซลูชันที่จะช่วยให้เรามองเห็นสินค้าคงคลังทั้งหมด แล้วก็ยังสามารถจัดการ Supply Chain ตั้งแต่ศูนย์กระจายสินค้าไปจนถึงชั้นวางสินค้าเลย แล้วแบบ WMS อะมันก็ยังช่วยให้บริษัทต่างๆอะสามารถใช้แรงงานแล้วก็พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ลดต้นทุนด้านอุปกรณ์ แล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพของทรัพยากร แล้วก็การไหลของวัสดุ นอกจากนั้นน่ะมันยังออกแบบมาเพื่อ รองรับความต้องการของห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกเลย ในยุคปัจจุบันชาที่แบบว่ายุคเทคโนโลยีมันกำลังมา พวกบริษัทต่างๆอะจะต้องมีความสามารถในการตอบสนองอย่างรวดเร็วของซอฟต์แวร์การจัดการคลังสินค้า WMS อะมันก็เลยจะต้องทำงานผ่านคลาวด์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ Supply Chain ในอนาคต และแบบ WMS อะก็ยังช่วยให้การทำงานในคลังสินค้ามีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความรวดเร็วในการทำงาน แล้วก็มีความถูกต้องแม่นยำแบบ ของระบบการจัดการคลังใช่ปะ แล้วก็ยัง ช่วยลดปัญหาของสินค้าสูญหาย หรือว่าการหาสินค้าไม่เจออะไรแบบนี้ เพราะว่ามันจะติดตามได้ง่ายในระบบ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูว่า WMS เนี่ยทำงานกันยังไง มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันการทำงานของโปรแกรม WMS อะมันจะรองรับการทำงานขั้นพื้นฐานของคลังสินค้าทั้งหมดเลย ตั้งแต่ขั้นตอนการรับสินค้า การจัดเก็บ การย้าย นับ และการจ่ายสินค้าใช่ไหม แล้วก็ยังมีพวก รายงานจำนวนสินค้า รายงานความเคลื่อนไหว แบบมันก็เลยทำให้การทำงานน่ะมีความถูกต้องแล้วก็รวดเร็ว โดยที่โปรแกรมของ WMS อะจะถูกแบ่งออกเป็น 3 เวอร์ชัน เวอร์ชันแรกก็คือ Express Edition แล้วก็ Standard Edition แล้วก็สุดท้ายคือ Professional Edition เรามาดูกันที่รุ่นแรกใช่ป่ะก็คือ Express Edition มันจะเป็นรุ่นที่ทำงานแบบ Stand Alone Warehouse คือทำงานตามขั้นตอนกระบวนการพื้นฐานทั้งหมดของโครงคลังอะตั้งแต่พวกรับย้ายจ่ายปรับยอดอะไรแบบนี้แล้วก็ดูรายงาน ของคลังสินค้า แล้วก็ยังมีรายงานแบบพวก stock card เอาไว้ดูความเคลื่อนไหวของสินค้าภายในโครงคลังได้ มันจะรองรับการทำงานผ่านระบบ PC แล้วก็เหมาะสำหรับบริษัทที่มีปัญหาการจัดการจำนวนของสินค้า แบบมันต้องใช้ระบบ manual ใช่ปะล่ะก็คือเราจัดการเองอะ่ะ มันก็เลยต้องเสียเวลาอัปเดตข้อมูล แล้วก็ไม่มีเอกสารไว้ตรวจสอบย้อนหลัง ต่อไปเราจะมาดูเวอร์ชัน2 Standard Edition อ่ะ มันจะรองรับการทำงานแบบ Multiple Warehouse ก็คือทำงานตามขั้นตอนกระบวนการพื้นฐานของสินค้าคงคลังเหมือนกัน แต่ว่าจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มมาก็คือการหยิบสินค้า การนับ แล้วก็การย้ายสินค้าภายในคลัง มันน่ะจะรองรับระบบบาร์โค้ดแล้วก็เพิ่มการทำงานผ่านระบบ PDA เหมาะสำหรับบริษัทที่มีหลายคลังสินค้า ที่ต้องการความถูกต้องแม่นยำในกระบวนการทำงาน มันต้องทำงานผ่านระบบ Network หรือ Wireless Network ต่อไปเป็นรุ่นที่ 3 ใช่ป่ะรุ่นสุดท้ายก็คือ Professional Edition มันจะมีฟังก์ชันการทำงานที่รองรับทุกขั้นตอนกระบวนการในการทำงานของคลังสินค้า แล้วก็จะสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับระบบ ERP ได้ มีการรองรับการทำงานแบบ LPN LPN ก็คือ License Plate Number Control พวกการแพ็คการโหลดสินค้าแบบนี้มันก็สามารถทำได้หมดเลย มันก็จะเหมาะกับบริษัทไปบริหารคลังสินค้าขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ แล้วก็ยังมีความต้องการที่จะเชื่อมต่อข้อมูลกับ ERP อ่ะ ก็สามารถนำเวอร์ชันนี้ไปใช้ได้เลย จากที่ฟังมาทั้งหมดใช่ปะ เขาก็จะมาสรุปประโยชน์ของ WMS ให้ฟังก็คือว่า ประโยชน์ของ WMS อ่ะมันจะช่วยบริษัทอะลดต้นทุนแรงงาน ปรับปรุงความถูกต้องของสินค้าคงคลัง แล้วก็ WMS สมัยใหม่เนี่ย มันจะต้องทำงานแบบเรียลไทม์ก็คือว่าองค์กรเนี่ยสามารถจัดการข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆของสินค้าคงคลังได้เลย ปัจจุบันนะจะมีผู้จัดจำหน่ายโปรแกรม WMS อะก็เป็นที่นิยมอะอยู่ 4 บริษัท ก็คือ IBM Microsoft Oracle แล้วก็ SAP